เมื่อเจอกันกล่าวทักกัน สวัสดี สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 โอลันลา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 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองทับห้า คุณครูประจำชั้นชื่อ ครูยุวดีศรีสวัสดิ์ ครูพี่เลี้ยงชื่อ ครูบุปผาบุญอินทร์ ด้วยสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ระบาด ทางโรงเรียนจึงมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ คุณครูจึงฝึกเตรียมความพร้อม โดยครูจะมีคลิปการสอนที่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็ก และผู้ปกครองควรตระหนักถึงมาตรการการเฝ้าระวังของโรคโควิด สิบเก้า ใส่แมสและล้างมือบ่อยๆนะคะ